วัสดีครับชาว Crypto Rangers ทุกคน วันนี้วันจันทร์ที่ เจ็ด February สองพันยี่สิบสอง นะครับ เวลาอีก แปด นาที สามโมงเย็นเวลาซิดนีย์นะครับ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ การ Crypto สายชิล ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตกันวันนี้ก็มีเหรียญ ที่น่าสนใจอยู่หลายเหรียญมาให้ดูกันนะครับ ก็ก่อนอื่นที่จะไปดูเรื่องเหรียญผมขอตอบคำถามเพื่อนคนหนึ่งก่อนละกันว่าเขาถามว่า ลูกศรเนี่ย มันทำยังไงถึงจะให้ขึ้นมานะครับ ลูกศรซื้อ buy sell เนี่ยตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันมาจากตัว Action Zone เวอร์ชันสาม เข้าไปตรงนี้นะครับ ตัว backtest มันเป็นตัว backtest นะครับ เข้าไปตรง indicator ตรงนี้แล้วก็พิมพ์ เอ แซด เอ แซด มันก็จะโชว์ขึ้นมาแล้ว เอ แซด วี สาม เป็นตัว backtest นี่นะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ แต่จริงๆผมไม่ได้ใช้ตัวนี้ในการดูกราฟสักเท่าไหร่นะครับ ผมใช้ในการ backtest ซะมากกว่า ส่วนวิธี backtest ผมมีทำคลิปไว้แล้ว ลองเข้าไปดูในช่องของผมดูได้ครับ ของเวอร์ชันสาม Action Zone เวอร์ชันสาม นะครับ ที่ผมดูจริงๆสัญญาณจริง เพราะว่าไอ้ลูกศรเนี่ยมันจะมาช้ากว่าจุดนะครับ จะ มันจะ confirm มันจะขึ้นมาก็ต่อเมื่อ มันมีแท่ง confirm แล้ว เช่นอย่างนี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ยถ้าซูมเข้าไปใกล้ลูกศรเนี่ยมันจะทับจุดสีแดงอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย ถ้าผมปิด hide ตัว backtest ไปเหลือแต่ Word Action Zone Version สาม ธรรมดาของคุณอาจารย์พิริยะนะครับ ก็จะเป็นจุดแดงอย่างนี้ธรรมดา ตัวจุดแดงเนี่ยมันจะเห็นขึ้นมาก่อน แต่มันยังไม่ confirm แค่นั้นเอง แต่ถ้าเราเอามาเปิดซ้อนกันอย่างเงี้ย เอ่อไอตัวเนี้ยตัวลูกศรสีชมพูเนี่ยมันจะยังไม่ขึ้นจนกว่ามันจะขึ้นแท่งใหม่นะครับ ก็ผมก็เลยแค่เอาไว้ backtest เฉยๆแค่นั้นเองนะครับ ส่วนเวลาจะดูกราฟจริงๆผมก็ปิดไว้อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ดูจุดเอามากกว่านะครับ เพราะว่าเวลาเราเห็นจุดเราก็จะได้เตรียมตัวว่าเออเตรียมตัวเตรียมว่าคอยดูว่ามันจะ confirm สัญญาณแล้วนะ อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราใช้แต่ตัวไอตัว Action Zone ตัว backtest ตัวเนี้ยเวอร์ชันสามเนี่ย เราก็จะไม่รู้เราก็อาจจะเตรียมตัวไม่ทันนะครับ ว่ามันมีสัญญาณก็ประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้เราก็มาอัปเดตเหรียญกันก่อนแล้วกันนะครับ ต่อไปก็เรามาอัปเดตตัว BTC กันนะครับ BTC ก็เกือบจะมีสัญญาณซื้อจาก Action Zone แล้วนะครับ ตัว อี เอ็ม เอ สิบสอง เกือบจะตัด อี เอ็ม เอ ยี่สิบหก ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็อีกนิดเดียวนะครับ แต่เราได้เข้าไปตาม เอ ที อาร์ ตั้งแต่วันที่ ห้า February นะครับ เข้าไปบ้างบางส่วนแล้วก็กำไรขึ้นมานิดหน่อยนะครับหนึ่งไม้หนึ่งแล้วก็รออีกไม้หนึ่งเข้าตาม Action Zone ก็ทำตามระบบไปชิวๆนะครับ ง่ายๆ ตอนนี้ทรงกราฟก็ ลุ้นให้มันเป็น เอ่อ เป็นขึ้นหนึ่งลงสองไปเลยดีกว่านะครับลุ้นให้มันเป็นขึ้นหนึ่งลงสองแล้วเราขึ้น wave สามของ wave ห้าใหญ่นะครับ ก็ลุ้นให้สี่ สี่สีแดงเนี่ยมันจบไปตรงนี้ลง A B C จบสี่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง พอดีลูกร้องตามหา สักครู่นะครับโอเคมาต่อกันดีกว่า A B C ตรงนี้ โอเคอันนี้ลุ้นให้มันเป็นทำอย่างนี้ไปลง A B C จบไปแล้วตรงนี้แล้วก็อันนี้ขึ้นเป็น จบ wave สี่สีแดงตรงนี้แล้วลุ้นให้มันขึ้น wave ห้านะครับตอนนี้ ตอนนี้มองไป bias เป็นทางนี้ไปก่อนนะครับจริงๆมันมีสมมติฐานอื่นอีกผมเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็ลองไปย้อนดูได้นะครับตอนนี้ลุ้นให้เป็นขึ้น wave ห้าใหญ่ นะครับใน wave ห้าใหญ่มันก็ควรจะประกอบด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นไปนะครับก็ลุ้นให้มันตัวนี้เป็น wave สามย่อยของ wave ห้าใหญ่ละกัน นะครับ ก็ ตอนนี้ก็เหลือแค่รอสัญญาณซื้อจาก Action Zone นะครับถ้ามัน confirm ก็ค่อยเข้าอีกไม้หนึ่ง นะครับตอนนี้ยังไม่ confirm ก็ตอนนี้ขึ้นมา test เส้น trend line เดี๋ยวผมลบเส้นนี้ก่อน ทำไมเส้นมันเยอะจังมาจากไหนเนี่ย ปึ๊บโอเค ตอนนี้มัน break trend line เส้นกดขึ้นมาได้แล้วนะครับแล้วก็กำลังขึ้นมาทดสอบ trend line เส้น เส้นหลักเส้นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นเดิมนะครับก็ หวังว่ามันจะ break ขึ้นไปได้นะครับไม่ไม่หักหัวลงมาแต่ถึงมันหักหัวลงมาก็ ลุ้นให้มันไม่หลุด low เดิมตรงนี้แล้วกันนะครับก็แต่ตอนนี้ก็ลุ้นเกือบจะทะลุขึ้นไปได้แล้วนะครับก็รอดูวันนี้พรุ่งนี้ว่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่าตอนนี้ก็แหย่หัวขึ้นมาหน่อยนึงนะครับเอ่อแล้วก็ที่สำคัญ ถ้ามันทะลุ high ตรงนี้ขึ้นไปได้ยิ่งดีเลยตรงนี้ high ที่ สี่ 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 ห้า หก นะครับก็ทะลุ high ตรงนี้ขึ้นไปได้ก็จะสวยเลยเพราะมันจะยก อาจจะเป็นการทำลายโครงสร้างขาลง ขึ้นมาลงที่ลงมาตรงนี้นะครับกลายเป็นยก high นะครับแล้วก็ค่อยย่อลงมาก็ยังได้ก็ยังดีกว่าไม่เป็นไรนะครับก็ลงมาแล้วก็ยก low อีกรอบหนึ่งค่อยขึ้นไปอย่างนี้ก็จะสวยมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เข้าไปแค่ไม้หนึ่งเหลืออีกไม้หนึ่งนะครับ ลืมบอกผมไม่ใช่ financial advisor นะครับก็ยังไงก็อย่าเชื่อผมแล้วกันนะครับถ้าจะตัดสินใจทำอะไรก็ ตัดสินใจกันเอาเองนะครับจะซื้อจะขายหรืออะไรยังไงผมแค่มา guideline สอนตามระบบนะครับว่าวิธีเทรดตามระบบเป็นยังไงเข้าตรงไหนออกตรงไหนประมาณนี้ แล้วกันนะครับ แล้วก็โอเค ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า ETH ครับ ETH นี่ตอนนี้ก็คล้ายๆกับ BTC เลยนะครับ มีการเด้งขึ้นมา หลังจากทำ divergence ตรงนี้กับ อาร์ เอส ไอ เช่นเดียวกันนะครับ ลบไปก่อน <coughs> โทษนะครับ ก็เราได้เข้า ถ้าทำตามระบบก็ได้เข้าไม้แรกไปแล้วตั้งแต่วันที่ห้า February นะครับ แล้วก็ <coughs> โทษครับ มีการปรับตัวขึ้นมานิดหน่อย นะครับ ก็รอเข้าอีกไม้หนึ่งตาม Action Zone ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณซื้อจาก Action Zone ก็ ทับมือกันก่อนนะครับ เข้าไปแค่ไม้ดึงก่อน นะครับ ก็ลุ้นให้มัน break high นี้ขึ้นมาให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้ามัน break ไม่ได้มันก็จะเกิด bearish hidden bearish divergence นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่า Sto อาร์ เอส ไอ มันยก high ขึ้นไปแล้ว แต่ราคายังไม่ยก high ขึ้นไปนะครับ ก็ลุ้นให้มัน break high ตรงนี้ให้ได้ประมาณ สามพันสี่ร้อยสิบสาม นี่นะครับ ก็ถ้า break ขึ้นไปได้ก็เป็นการ clear divergence ไปก็จะเป็นการดีมาก ถ้ามันขึ้นมาถึงเหนือนี้ได้สัญญาณซื้อจาก action zone ก็อาจจะมาพอดีนะครับ แต่ยังไงเราก็ไม่ตกรถนะครับ เพราะว่าเราเข้าไปแล้ว ไม้หนึ่งตาม เอ ที อาร์ นะครับ ก็ประมาณนั้น หรือไม่ก็ถ้ามันยังขึ้นมาไม่ได้มันมัน กดตับกลับลงมาเนี่ยก็ น่าจะแนวรับก็น่าจะประมาณแนวนี้นะครับ ก็ลุ้นให้มันไม่หลุด low ตรงนี้แล้วกันก็ถือว่าโอเค ก็วิเคราะห์เช่นเดียวกันกับ BTC นะครับ ก็ให้มันยก high ยก low ยก high ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ ก็ แล้วก็ทรงกราฟจากเอ่อ Elliott Wave ก็ลุ้นให้มันจบ wave สี่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เนี่ย อันนี้อาจจะเป็นขึ้นหนึ่งลงสองขึ้น wave สามใหญ่ของ wave ห้านี้นะครับ ก็ลุ้นไปประมาณนี้แล้วกันนะครับ เหมือนกันเลยส่งเหมือน BTC เลยนะครับ โอเค ตัวต่อไป BNB BNB ก็ วันนี้เพิ่ง break เอ ที อาร์ ขึ้นมานะครับ ก็หลังจากที่มันแย่ขึ้นมา สอง วันก่อน แต่ยังไม่สามารถยืนเหนือได้ วันนี้อีกวันหนึ่งก็ลุ้นให้มันยืนเหนือเส้น เอ ที อาร์ นี้ได้แล้วกัน เหนือเส้น เอ ที อาร์ นี้ก็ราคาก็จะประมาณเนี่ยนะครับ ให้เหนือ สี่สองหนึ่งจุดสาม ให้ได้นะครับ ก็สัญญาณซื้อก็จะมาก็รอดูว่าถ้าคืนนี้ ราคายังอยู่เหนือเส้น เอ ที อาร์ นี้ได้นะครับ ก็รอเข้าพรุ่งนี้ เจ็ดโมงเช้าตามเวลาไทย หรือก็ สิบเอ็ดโมงเช้าตามเวลาออสเตรเลียซิดนีย์นะครับ ก็รอลุ้นกันว่ามันจะโดนตบกลับลงมาหรือเปล่านะครับ ก็ถ้ายังไม่มีสัญญาณซื้อก็ ทับมือกันต่อไปใจเย็นๆนะครับ ก็เข้ากันเป็นทีละตัวไม่ต้องรีบ มีอีกตัวอื่นที่ให้เข้าได้อีกมีสัญญาณแล้วหลายตัวนะครับ ตัวนี้ทรงกราฟก็ ลุ้นให้มันจบ wave สองไปแล้วตรงนี้ แล้วก็รอขึ้น wave สามใหญ่นะครับ อันนี้ขึ้นมาหนึ่งลง A B C เป็น flat นะครับ เป็น C failure flat นะครับ เพราะว่าถ้าถ้ามันกลับจากตัวจากตรงนี้ก็เพราะว่า C ลงมาไม่ถึงจุด A ก็เป็น C failure flat ขึ้นไป ก็ลุ้นให้มันขึ้น wave สามไปละกันนะครับ ตัวนี้ ตัวต่อไป CHR CHR เอ่อ CHR ตัวนี้เล่น time frame อะไรเอ่ย เดี๋ยวนะครับ CHR ขอเช็คนิดหนึ่ง CHR เล่น time frame สิบสอง ชั่วโมง เดี๋ยวนะครับ ขอเปิดตัวนี้หน่อย โอเค CHR เล่น time frame สิบสอง ชั่วโมงก็เข้าไปมีสัญญาณ confirm ไปตั้งแต่วันที่ หก เมื่อวานนี้ตอนเวลา ห้า ทุ่มออสเตรเลียนะครับ หรือทุ่มหนึ่งเวลาไทยนะครับ ก็มีการปรับตัวขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็ win rate ถ้าเล่นตาม time frame สิบสอง ชั่วโมง เอ ที อาร์ นะครับ ก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ถ้าเล่นตาม Action Zone ก็ win rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กำไรประมาณ สามพันสองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ Action Zone นี่เพิ่ง confirm ไปด้วยเมื่อเช้านี้หรือเปล่า Action Zone ก็เพิ่ง confirm ไปเมื่อเช้านี้เหมือนกันตอน สิบเอ็ดโมงเช้าหรือ เจ็ดโมงเช้าเวลาไทยนะครับ ก็ราคาก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูเองแล้วกัน win rate ก็ประมาณนี้นะครับ ทรงกราฟก็ลองมาดูทรงกราฟนิดหนึ่งทรงกราฟก็เอ่อถ้าดูยาวๆก็อาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใหญ่ลง A B C จบ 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 Circle ไป Circle หนึ่งนะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นขึ้นหนึ่งลงสองนะครับ ลงมาในโซนเป้าหมายแล้วก็รอลุ้น อันนี้น่าจะเป็น คล้ายๆจะเป็น truncate เลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร มันเป็นอะไรก็ช่างมันตอนนี้ ถ้ามันมีสัญญาณซื้อแล้วตาม action zone ทำเป็น สิบสอง ชั่วโมงก็ทำตามระบบแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ ก็ชิวๆไป ก็ลุ้นให้มันขึ้น cycle ใหม่นะครับ อันนี้สมมุติถ้าอันนี้เป็นปึ๊บขึ้นหนึ่งลงสอง สมมุติถ้ามันจบตรงนี้แล้ว ลุ้นเป้า wave สามก็เป้ากาวกาวก็จะอยู่ประมาณ สองจุดแปด นะครับ ก็ลุ้นกันว่ามันจะไปได้หรือเปล่า แต่ถ้ามันไปไม่ได้ก็ไม่ต้องทำไม่ต้องไปดื้อนะครับ ถ้ามันมีสัญญาณขายมาก็ต้องออกตามระบบไปนะครับ ตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ CHR ตัวต่อไป CHZ CHZ ก็เพิ่ง confirm สัญญาณซื้อจาก เอ ที อาร์ ไปเมื่อเช้านี้นะครับ ถ้าเล่นตามระบบ เอ ที อาร์ ก็ win rate ค่อนข้างใช้ได้นะครับ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรประมาณ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แล้วถ้าเล่นตาม Action Zone ก็ win rate ก็โอเคนะครับ win rate ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ กำไรประมาณหมื่นกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็อาจจะเล่นทั้งสองระบบเลยก็ได้ ไม้แรกเข้าตาม เอ ที อาร์ ไม้ที่สองเข้าตาม Action Zone ก็ ลองพิจารณากันดูเองแล้วกันนะครับ ว่าจะทำยังไง ผม ไม่ได้แนะนำให้ซื้อหรือขายอะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่มาบอกว่ามันมีสัญญาณตามระบบแค่นั้นเอง ถ้าดูจากทรงกราฟก็อาจจะเป็นขึ้นหนึ่งลง A B C เป็น น่าจะเป็น week B หรือเปล่าเนี่ย ลองดูก่อน อาจจะเป็น week B ก็ได้นะครับ แล้วก็หรืออาจเออ อาจจะเป็นขึ้นหนึ่งลง A B C เป็น week B รอขึ้น wave สามใหญ่นะครับ ถ้าสมมติว่าอันนี้มันจบเป็นขึ้น wave สามใหญ่เป้าก็ อันนี้เป้าเก่าๆนะ อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากนะครับผม มันอาจจะถึงหรือไม่ถึงก็ได้นะครับ ถ้าอันนี้เป็นขึ้นหนึ่งลงสองขึ้น wave สามเป้าเก่าๆก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ ก็เช่นเคยนะครับยังไงก็ทำตามระบบ ถ้ามันมีสัญญาณซื้อหรือสัญญาณขายอะไรก็ ทำตามระบบ ถ้าใครเล่นตามระบบก็ทำตามระบบนะครับ แค่นั้นเองง่ายๆ ผมแค่มา เตือนว่าตัวไหนมีมีสัญญาณซื้อตัวไหนมีสัญญาณขายแค่นั้นเองตามระบบนะครับ ตัวต่อไปชิบะ โอเค ชิบะก็มีการปรับตัวเมื่อวานนี้ขึ้นมาค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็ทะลุ เอ ที อาร์ ขึ้นมา เมื่อวานปรับตัวขึ้นมาที่ ยี่สิบหกจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ก็ทะลุ เอ ที อาร์ ขึ้นมา confirm สัญญาณซื้อไปเมื่อเช้า ตอน เจ็ดโมงเช้าเวลาไทย แล้วก็ สิบเอ็ดโมงเช้าเวลาออสเตรเลียนะครับ ถ้าเล่นตามระบบ ตาม เอ ที อาร์ ผล backtest ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อน มันน่าจะระบบ ผมว่าผล backtest นี่น่าน่าจะต้อง backtest ด้วยมือนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกมันจะ ขาดไปตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ อาจจะมีการ error อะไรสักอย่างของ เอ ที อาร์ นะครับ แต่ถ้าทำ action zone ก็ win rate ประมาณ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเล่นแบ่งเล่นเป็นสองระบบก็ได้นะครับ ก็ไม้หนึ่งเข้าตาม เอ ที อาร์ อีกไม้หนึ่งเข้าตาม action zone ก็ได้นะครับ ตัวนี้ ก็แล้วแต่แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ความเสี่ยงค่อนข้างสูงก็ระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับ วาง position size กันดีๆนะครับ ถ้าดูจากทรงกราฟก็เหมือนจะทั้งหมดเนี้ยรวมกันเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวมกันเป็นหนึ่งลงสอง A B C ลงมารอขึ้น wave สามนะครับ เป้าเก่าๆ wave สามอยู่ตรงไหน ลองวัดดูซิ จะไปได้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ ก็ทำตามระบบไป เป้าเก่าๆก็อยู่ประมาณ ศูนย์ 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 ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่า ไม่ต้องไปกาวกับตัวเป้าตรงนี้มากนะครับ เอา ก็ทำตามระบบไปแล้วกันนะครับ ตัวต่อไป ELON E L O N ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างกาวเช่นเดียวกันนะครับ ELON ศูนย์เยอะๆนี่ก็ระวังนะครับ เพราะว่ามันสวิงค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็ตัวนี้ก็มี confirm สัญญาณซื้อจาก เอ ที อาร์ ไปเมื่อเช้านี้เหมือนกันนะครับ ตอน เจ็ดโมงเช้าเวลาไทย สิบเอ็ดโมงเช้าเวลาออสเตรเลีย win rate ไม่ค่อยดีนะครับ ตาม เอ ที อาร์ ก็อย่างที่บอกตัวนี้เหมือนจะมันน่าจะมี error อะไรสักอย่างตัวนี้ก็ไม่ได้คิดนะครับ น่าจะมี error อะไรสักอย่างเกี่ยวกับการคำนวณตามระบบ เอ ที อาร์ ตรงนี้ แต่ถ้าเล่นตาม Action Zone ก็ win rate ประมาณ สามสิบ ทำไมเหมือนเหมือนเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย เดี๋ยวสักครู่นะครับ มันเปลี่ยนไหมเอ่ย อ๋อโอเค เปลี่ยนดู ELON อีกรอบหนึ่ง E L มา ผล backtest น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างกับตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าจะลอง backtest ก็ลอง backtest มือดู ผมดูด้วยตาแล้วกันอ่ะ ดูด้วยตาก็เพราะมันมีการซื้อขายมาไม่กี่ครั้งนะครับ ก็ พอได้นะครับ รอบนี้กำไร รอบนี้ขาดทุน ก็น่าจะ win rate ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ ก็แล้วแต่ละกันนะครับ ลองพิจารณากันดูเองนะครับ แต่ทรงกราฟมันก็ค่อนข้างน่าลุ้นอยู่ทีเดียวนะครับ ตัวนี้อาจจะขึ้นเป็น หนึ่ง ลง A B C ลงมาจบตรงนี้นะครับ ก็ลงมาในโซนเป้าหมายของ wave สอง เลย ก็มีลุ้นให้มันขึ้น wave สาม นะครับ เนี่ยลงมาที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เป๊ะๆแถวนี้นะครับ แล้วก็รอลุ้นขึ้น wave สาม ก็ไม่รู้มันจะไปจริงหรือเปล่า ก็ พอเล่นตามระบบได้ตัวนี้ก็แล้วแต่ละกันลองพิจารณากันดูเองละกันนะครับ ตัวนี้ ELON ตัวนี้มันค่อนข้างกาวนะครับ สวิงขึ้นก็ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว นะครับ ถ้าเข้าตรงนี้ความเสี่ยง ตอนนี้ราคามันก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะ สมมุติถ้าเราจะเข้าตรงนี้แล้วก็ stop loss ตรง เอ ที อาร์ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า stop loss โลเดิมนี้ตรงนี้ก็เลยก็ ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ พิจารณากันเอาเองแล้วกันครับ ว่าจะกล้าเสี่ยงหรือเปล่านะครับ ตัวต่อไป DENT DENT ก็มีการ confirm สัญญาณซื้อจาก Action Zone ไปเมื่อเช้านี้นะครับ ก็ Win Rate เอ้ยไม่ใช่จาก เอ ที อาร์ นะครับ win rate ประมาณ หกสิบสามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ กำไร หกพันห้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเล่นตาม Action Zone Win Rate ห้าสิบห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ กำไรประมาณ แปดพัน กว่าร้อย แปดพันเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เล่นได้ทั้งสองระบบนะครับ ก็อาจจะเข้าไม้หนึ่งตาม เอ ที อาร์ อีกไม้หนึ่งรอเข้าตาม Action Zone ก็ได้แล้วแต่ นะครับ ถ้าดูจากทรงกราฟ ก็อันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวมกันเป็น หนึ่ง ใหญ่ลง สอง ใหญ่สีแดงนะครับ รอขึ้นขึ้น wave สาม ใหญ่สีแดง ใน wave สาม ใหญ่สีแดงก็น่าจะประกอบไปด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตัวนี้ตรงนี้อาจจะปรับตัวในรูปแบบ correction flat น่าจะเป็น common flat นะครับ ขึ้น หนึ่ง ลง A B C สอง จบตรงนี้นะครับ แล้วก็รอขึ้น wave สาม อันนี้เป็นเป้าขั้นต่ำนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แต่จริงๆแล้วถ้าดูจากดีกรีแล้วมันน่าจะขึ้นไปไกลกว่านั้นนะครับ แล้วก็มันเกิด correction flat ด้วยก็มีลุ้นให้มันเกิด สาม extension แล้วกันนะครับ ก็มีโอกาสขึ้นมาได้ถึง สองร้อยหกสิบเจ็ด สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แต่ก็ตอนนี้ไม่ต้องไปกาวอะไรกับมันมากนะครับ ก็แค่ทำตามระบบไป ทำตามระบบก็ win rate ค่อนข้างใช้ได้ ก็แล้วแต่ลองพิจารณากันดูแล้วครับ โอเค ตัวต่อไป DOGE DOGE เริ่มมีขึ้นมาทดสอบ เอ ที อาร์ นะครับ เดี๋ยวนะครับ เอ ที อาร์ ยังไม่ทะลุยังไม่มีสัญญาณซื้อจากทั้ง เอ ที อาร์ และ Action Zone นะครับ แต่ก็มีการขึ้นมาแหย่ทดสอบนะครับ คืนนี้ก็รอลุ้นกันแล้วกันว่าจะสามารถขึ้นมายืนเหนือเส้น เอ ที อาร์ ได้หรือเปล่า เอ ที อาร์ อยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่งห้าแปดห้า นะครับ ก็ถ้าคืนนี้ จนถึงพรุ่งนี้เช้า เจ็ดโมงเช้าเวลาไทยยังขึ้นมาเหนือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าแปดห้า ได้ก็ค่อยเตรียมตัวเข้ากันแล้วกันนะครับ ตามระบบนะครับ ถ้าใครจะเข้าตามระบบ ส่วน win rate อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตาม เอ ที อาร์ แล้วก็กำไรประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเล่นตาม Action Zone win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กำไรหมื่นกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อันนี้จะรอเข้าตาม Action Zone ก็ได้นะครับ Action Zone win rate ดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับกำไรเยอะกว่าคนละเรื่องเลยหมื่นกว่ากับร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณซื้อมานะครับ มีเกิด divergence ตรงนี้ก็ลุ้นให้มันเป็นการกลับตัวขึ้นไปแล้วกัน ก็มีโอกาสที่จะเป็นขึ้นอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงรวมกันเป็นหนึ่งลง wave สองแล้วรอขึ้น wave สามหรือเปล่า อันนี้ก็ รอลุ้นกันแล้วกันว่ามันจบ wave สองแล้วหรือยังนะครับ ถ้ามันจบแล้วมันก็ควรจะขึ้นไปขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณซื้อก็ทับมือคอยจับตาดูไว้แล้วกันนะครับ ก็เกือบได้อีกนิดหนึ่งตอนนี้ราคามันขึ้นมาเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นนี้ได้ละ ก็ถ้ายืนเหนือได้อีกสักวันสองวันราคาก็น่าจะไปได้นะครับ ก็จะน่าจะมีสัญญาณซื้อจาก Action Zone ตัวต่อไป SFUND S S อะไรอะ S F U N U S D T เหรอ อ้าว ตัวไหนวะ ผมน่าจะจดผิดหรือเปล่าเนี่ย SFUND S U S D T เหรอ S F ไม่ใช่ S F U N เอ้า ตัวไหนเอ่ย เดี๋ยวผมลองมาไล่หาดูอาจจะจดรหัสผิด ตัวนี้มันจะมีสัญญาณ ตัวนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเดี๋ยว ไม่น่าจะใช่ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนี่หรือเปล่า SFUND อ๋อ ลืมตกดี โอเค SFUND ตัวนี้ก็ โอเค ตัวนี้ข้อมูลมันค่อนข้างน้อยนะครับ เดี๋ยวก่อนลองดูตรงนี้ ถ้าเล่นตาม เอ ที อาร์ ตอนนี้กำลังขึ้นมาทดสอบ เอ ที อาร์ นะครับ ยังไม่สามารถยืนเหนือได้นะครับ ก็ถ้าจะเข้าก็ใจเย็นๆรอดูก่อนนะครับ ตัวนี้ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กำไรไม่ค่อยเยอะนะครับ จากผลการเทรดแค่สามครั้ง ตัวนี้ก็อาจจะยังเชื่ออะไรมากไม่ค่อยได้นะครับ เพราะมีผลการเทรดมาแค่นิดหน่อยนะครับ แต่ <coughs> ทรงกราฟมันก็ค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าตาม Action Zone ก็ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันจากผลการเทรดหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูทรงกราฟนิดนึง <coughs> ถ้าดูจากทรงกราฟมันก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ก็อาจจะนี่อาจจะเป็นขึ้นหนึ่งลงสองขึ้นสามลงสี่ขึ้นห้านะครับ ก็อาจจะจบนี้แล้วลง เอ บี ซี ลงมาเป็น wave สอง ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นหนึ่งลงสองรอขึ้น wave สามนะครับ เอ่อ ตอนนี้ก็ถ้าจะลุ้นก็อาจจะลุ้นได้ทั้งสอง ทั้งสองระบบนะครับ ตัว wave สองเนี่ยก็มีลุ้นว่ามันมีโอกาสที่จะจบแล้วนะครับ เพราะมันก็ลงมาในโซนเป้าหมายแล้ว ลงมาในโซน หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ แล้วก็มีลุ้นว่ามันจะกลับตัวขึ้นไป wave สามแล้วกัน ตัวนี้ <coughs> ถ้าทำทำตามระบบก็ผล backtest มันยังมีไม่เยอะก็จริงแต่มันก็น่าลุ้นอยู่พอสมควรนะครับ ตัวนี้ความเสี่ยงอยู่ที่ประมาณสมมุติถ้าเข้าตรงนี้ ปิด volume ก่อนทำไม volume เยอะจัง มี volume ขึ้นมาแท่งค่อนข้างเยอะนะครับ ความเสี่ยงถ้า stop loss ตาม เอ ที อาร์ ก็อยู่ที่ สิบเอ็ด ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้า stop loss ตรง previous low เลยก็ประมาณ สามสิบห้าจุดแปดสอง นะครับ ก็ รอดูแล้วกันว่าพรุ่งนี้จะสามารถยืนเหนือเส้น เอ ที อาร์ นี้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองพิจารณาดูกันนะครับ ตัวต่อไป ARPA ARPA ก็มีการ confirm สัญญาณซื้อจาก เอ ที อาร์ ไปแล้วเมื่อเช้านี้ เจ็ดโมงเช้านะครับ ถ้าดู win rate ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากผลการเทรดทั้งหมด สิบสอง ครั้งก็ถือว่าโอเคนะครับ มีการเทรดมาค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วกำไรประมาณ แปดร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเล่นตาม Action Zone ก็ win rate ประมาณ สี่สิบสี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ กำไรประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็อาจจะแบ่งเล่น สอง ไม้ก็ได้นะครับ เป็นไม้หนึ่งตาม เอ ที อาร์ ไม้หนึ่งตาม Action Zone ก็แล้วแต่ลองพิจารณากันดู ถ้าดูจากทรงกราฟ เป็นยังไงบ้าง โอ้ทรงกราฟนี่ก็ ไม่รู้จะดูว่าเป็นอะไรดี แต่ตรงนี้น่าจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลง A B C นะครับ ก็อาจจะกำลังขึ้น cycle ใหม่ แต่ก่อนหน้านี้มันเป็นอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ ก็เป็นแต่มันยังดีที่มันคือยก ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่า เอ่อ high high ก็ยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่มันเป็นคล้ายๆ expanded triangle ยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็ มันมีก็เหมือนจะมี gap ให้เล่นอยู่นะครับ gap ให้พอทำกำไรได้อยู่นะครับ ก็ทรงกราฟก็ดูค่อนข้าง ถ้าจะพอทำกำไรได้มันก็ค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกันนะครับ เอ่อ ถ้าจะรอรอเล่นตัวนี้ก็อาจจะได้เข้าไม้แรกไม้แรกไปเมื่อเช้านี้นะครับ เจ็ดโมงเช้า แล้วก็รอเข้าอีกไม้หนึ่งตาม เอ่อ action zone แล้วกันนะครับ ตัวนี้ ก็ลองใครจะลองเสี่ยงดูก็ได้แล้วแต่นะครับตัดสินใจกันเอาเองนะครับ ผมไม่ใช่ financial advisor นะครับ ตัวนี้ ตัวต่อไป FTM เมื่อกี้เพิ่งมีสัญญาณเตือนมา ตัวนี้ต้องเล่น time frame สิบสอง ชั่วโมงนะครับ time frame สิบสอง ชั่วโมง เอ่อ เอ ที อาร์ ทะลุขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่รู้จะยืนยืนเหนือ เอ ที อาร์ ตัวนี้ได้ ถึงจนถึงเวลาทุ่มหนึ่งเวลาไทยนะครับ เพราะว่าอีกแท่งหนึ่งจะมาตอนทุ่มหนึ่งเวลาไทยก็เหลืออีกประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นเวลาออสเตรเลียก็ประมาณ ห้า ทุ่มออสเตรเลียนะครับ ต้องดูว่ายังสามารถยืนเหนือเส้น เอ ที อาร์ นี้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเล่นตาม เอ ที อาร์ นะครับ win rate ประมาณ สี่สิบแปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กำไรประมาณ สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเล่นตาม Action Zone ก็ win rate ประมาณ สามสิบสี่จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ กำไรประมาณ หมื่นเจ็ดพัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ยังไม่มี confirm จากสัญญาณ Action Zone Time Frame สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็ยังรออยู่ แล้วก็ยังไม่ confirm จาก <coughs> เอ ที อาร์ เอ ที อาร์ ด้วยเหมือนกันต้องรอทุ่มหนึ่งคืนนี้นะครับ ว่ามันจะยังสามารถยืนเหนือ เอ ที อาร์ นี้ได้หรือเปล่า ถ้าดูจากทรงกราฟก็ เป็นยังไงบ้าง โอเค ตัวนี้ก็น่าจะเป็น ขึ้นหนึ่งลงสองขึ้นสามลงสี่อาจจะจบ wave ห้าตรงนี้ไปแล้วหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นห้า fail ตรงนี้ ถ้าไม่ใช่ห้า fail ตรงนี้อาจจะเป็นขึ้นหนึ่งลงสองขึ้นสามลงสี่อันนี้อาจจะอาจจะเป็น wave หนึ่งของ wave ห้าใหญ่ก็ได้ ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะเป็นอะไรก็ต้องรอตลาดเฉลยออกมาละกันตัวนี้ ก็รอลุ้นกันไป อาจจะเป็นขึ้นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าเงี้ยลงมาเป็นหนึ่งลงมาสอง สามสี่ห้าขึ้นเป็น อันนี้อาจจะเป็น อีกสมมติฐานหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นแบบนี้ เมื่อกี้ ลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพื่อมาจบเวฟห้าตรงนี้ อย่างนี้ก็ได้ นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันจบเวฟห้าสีแดงไปแล้วหรือยัง แล้วก็หรือว่าตอนนี้มันกำลังทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขึ้นไป อันนี้ก็ไม่อยากจะไปเดานะครับ ก็ทำตามระบบไปแล้วกันนะครับ ก็รอลุ้นกันว่ามันจะเป็นทรงไหนนะครับ ถ้าตามระบบแล้วมันได้กำไรก็เล่นตามระบบไปนะครับ แต่ตอนนี้ถ้ามองตามสมมติฐานก็เป็นไปได้สองสมมติฐานแล้วกันนะครับ เอ่อ มีตัวไหนอีกไหมเอ่ย จริงๆมันก็มีหลายตัวนะครับ ก็ แต่เท่าที่คัดมาผมก็ดูตัวที่มัน win rate ค่อนข้างดีมาให้ดู แล้วแล้วกันนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนยังเพื่อนสนใจตัวไหน แล้วก็เห็นตัวไหนมีสัญญาณก็อาจจะลองมาถาม มาคุยดูกันได้นะครับ ก็ เราจะได้ช่วยๆกันช่วยๆเพื่อนๆ กันด้วยนะครับ ในกลุ่มของเรานะครับ ก็ถ้ายังไงชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ